สวัสดีครับวันนี้มาพบกับคู่มือสล็อตกับ ก็อดฟาเธอร์ เหมือนเดิมครับวันนี้จะมาแนะนำเกม PG เกมใหม่นะครับผม Sushi Oishi ครับ Sushi Oishi นะครับคือวิดีโอสล็อต5 reel 4แถวนะครับที่หมุนรอบด้วยสัญลักษณ์ลึกลับแล้วก็เพิ่มตัวคูณนะครับ มีสัญลักษณ์ตัว Y เป็นตัวเชื่อมแทนสัญลักษณ์ทั้งหมดนะครับผม Special Bonus Feature นะครับผมเป็นฟีเจอร์ที่แบบดูเดือดเหมือนกันครับผม ถ้าเกิดสัญลักษณ์ scatter 3 4 หรือ 5 ตัวที่ปรากฏขึ้นที่ใดก็ได้นะครับจะทำให้คุณสมบัติโบนัสทำงานครับ เรามาดูกันครับผมว่าจะดูเดือดขนาดไหนสุโค่ยขนาดไหนครับผมเริ่มต้นของคุณสมบัติโบนัสวงล้อที่2และ4จะเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ลึกลับครับ จากนั้นคุณสมบัติการตอบกลับอย่างลึกลับก็จะเริ่มต้นขึ้นครับในช่วงเริ่มต้นของคุณสมบัติโบนัสนะครับผมตัวคูณจะชนะคือคูณ2ครับ หลังจากการหมุนแต่ละครั้งนะครับตัวคูณการชนะจะเพิ่มขึ้น อีก2ครับผม ตอนนี้ก็โออิชิอยู่เพลินไปถึงคูณ18แล้วครับผมเป็นหนึ่งเกมที่บอกได้เลยว่าถูกปากใครหลายคนแน่นอนครับผม ฟิกก็สวยงามสะพานปลาครับ ดูสิ โบนัสลงทีน่ากินน่ากิน เกมใหม่ฟีเจอร์โหดมากครับผม ในระหว่างการหมุนใหม่ครับหากมีสัญลักษณ์ขึ้น1ตัวขึ้นไปบนวงล้อนะครับวงล้อที่มีสัญลักษณ์ลึกลับ1ตัวขึ้นไปจะถูกเลื่อนขึ้น1แถวครับสำหรับสัญลักษณ์อัพแต่ละอันนะครับผมฟีเจอร์โบนัสจะสิ้นสุดลงเมื่อไม่มีสัญลักษณ์ลึกลับบนวงล้ออีกต่อไปครับผม กระดิกนิ้วกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะ